อย่างน้ำเขาบอก
อันนี้เราทำ ส้มเนื้อนะครับส้มเนื้อง่วงครับพี่น้องอืม
นะ อ่ะมารับพวกหมอนุ่นหมอนี่แล้วเขาบอก
บ่ บ่เอา เอามีแต่มาตรา เนี่ยก่อนที่สมัยเรียนนะมาตราอะไร มาตรายี่สิบหกบ่
ไม่ไม่เองก็
อืม
มาจากอะไร
ล้านเศรษฐีนนบ่รับ บ่รู้เรื่องบ่คนละเครื่องไม่รู้ใครรักใครใครชนะกูยังไม่รู้เลยตอนนี้ ชีวิตกูเนี่ยกูไม่รู้ว่าใครจะชนะ อืมกูเลยไม่ได้ไปสนใจเข้ากิจกรรมของเขาเลยตอนนี้ กูยอมแล้ว กูยังกูยังชนะตัวเองยังไม่ได้เลยให้กูเข้าเราชนะอีก
รถนั่นนะเดี๋ยวรถไอ้เนี่ยรถเขาดิเม
ผมผมเข้าใจเจ้าเพราะว่าเพราะว่าผมเข้าใจเจ้าเพราะว่า ผมเข้าใจแล้วเพราะว่า
รถอย่างมา
ผมชอบชอบเดียวเพราะว่า ผมไปเจอจุดนั้นนะ ผมไปเจอในห้องทางนั่น แม่มันเนี่ย เรา เราแค่ตัวนี้ สามห้องเป็นคนดีว่า เป็นคนที่ห่าง ผมอยู่จุดนั้น ใส่ข้อมือผมว่า แม่มันขี้เมาเสีย
ตัวเขาเขาจับนั่นนั้นบอก
อืม
เออ
ปั๊บโต
เอาไปนอน
เขาจับเข้ามาเล่บอก
นอนเสย ซักว่าผมผมซักว่าผมอยากกินกินนมเมียผมซักว่าได้บ่ผมว่าบ่ได้ว่าซั่น
เอา บอบอบอ
กินนมเมียผมซักว่าได้บ่
ว่าไม่ใส่เสียเจ้า ไม่ได้คุยกับเขา
คุยคุยกันเรียบร้อยแล้ว
เฮ็ดมือเดียวขายเบิด
ก็เลยว่าเออ
จักว่าเสียบหรือว่าไฮไลท์บ่รู้
เอา ผม
อืม
ผมคิดว่าเมียผมเด้
หรือว่าให้
ผมเลยว่าเฮ็ดได้ดอก
พี่น้องบ้านเฮาเอาไปกินกัน
ผมสิจะไหนดอกซั่น ครั้งแรกเด้ผมเป็นครั้งสองแล้ว ครั้งแรกเด้
ครั้งแรกเลยบอก
ครั้ง
ใคร
ตัวเบียร์ตัวเบียร์
ใครใครจ่าย
อืม
ใครจ่ายผมบอกชื่อผมไป ไปบอกชื่อผม
พวกพวกนี้เหี้ยมาก
แหม
นี่เหี้ยมาก
ตัวเบียร์ไหม
แม่
เอาข้าวกระป๋องไหมเฮ้ย
มันบอกว่าเอ้าไอ้ มีก็ซื้อเหล้าอ่ะไอ้คนนี้อยู่อยู่ข้างในวะแต่ผมก็ล็อกอยู่ ก็กุญแจผมไปซื้อเหล้า ผมไปซื้อเหล้าเอาลิเจซี่ไว้แน่วะสัน
ตังค์หมดแล้วเบียร์ยึด ยึดหมดแล้ว
เหี้ยเอ้ยว่ะ
ตังค์หมดแล้ว <laughs> เบียร์ยึดหมดแล้วเบียร์
พวกพวกควยพวกไอ้ที่อำนาจ
เอ้ยโบนัส
ตังค์เหลืออยู่เมื่อกี้มันเรียกจะเต้ยหมดแล้ว
ทำไมมันถึงได้วะ
โบนัสออกเป็นตั้งเป็นหลายแสนไอ้นนท์มึงบอกว่าหมดได้ไงวะ
เอาเบียร์ยึดไงครับ
เมียไม่ใช่คอสชนะจะมายึด จะบอกให้
อันนี้มันก็แล้วแต่นะครับ
ไม่ไม่เขาเขาเขาก็ว่าเขาเขาดูแล เรา เราผิดเรา แต่แต่เรา แต่เราผิดจริงแต่ก็ว่าทำไมทำเหี้ยอย่างนี้แค่นั้นแหละ มัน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 ดีมันมันมันดีแล้วก็ มันดีแล้วก็มัน สุดยอด แต่จิตใจเราเนี่ย มันโคตรเหี้ยเลยมัน อยากอยากจะ มี ตัวเหี้ยตัวตัวตัวเงินตัวมาเลยอยากเข้ามาเลยแต่เราพูดไม่ได้
เอามึงบรรยากาศบรรยากาศเออ
ในใจเราพูดไม่ได้
คุยคุยไปด้วยคุยไปด้วยเออ
แต่เราแต่เราคือว่าเออโอเค
คุยไปด้วยเลยคุยเหมือนเมื่อกี้นี่
พูดพูดไม่ได้ตอนตอนนี้เราพูดได้
ทำไม
แต่คือว่า
คุยเรื่องอื่นเดี๋ยวเขาปรับปั๊มไม่ได้ ไม่
เออ
แต่แต่คือว่าเขาก็หน้าที่หน้าที่คือหน้าที่นะ
คุย
หน้าที่คือหน้าที่ แต่หน้าเหี้ยนี่คือคือผมไม่รับ พูดตรง พูดตรงนะ ผมผมเข้าใจว่า คือคือพอเข้าไป เขาเข้าไปนี่ทำไมทำไม ทำไมคุณเนี่ย ทำไมคุณขนาดนี้ครับ ครับผมผมเข้าใจ อ่าเข้าใจ ในสิ่งที่ ที่เขาทำ ถึงผมจะ เป็นประชาชนคนหนึ่งนะ ผมไม่ใช่คนที่ว่า รู้เลยว่าผมก็ทำงานใช้แรงงาน แต่อยากให้เข้าใจว่า ทุกคนเนี่ย ทุกคนเนี่ย อัน อันนะ ทุกคน ต้อง อยากให้ทุกคนเนี่ย ทุกคนเนี่ย ต้องมี อะไรใช่ไหม ทุกคนเนี่ย
ไปกับเบิร์ดไปเถอะ
อยากให้ มีความยุติธรรม สุด ทุกธรรมในหน้าที่ทุกอย่างทำไมไปไปทำคนที่ อยู่นั่น พูดเดียวนะ ผมผมไม่ใช่ของใคร
มาถ่ายตอนนี้เขามีเคล็ดลับนะครับเขาห้ามถ่ายนะครับตอนนี้
อยากให้อยากให้
ไม่ มีไอเดียป่ะ อันนี้ใส่เกลือนะครับ
วันนั้นเนี่ยวันนั้นเนี่ยผม
ทำแบบ
เกลือคือน้ำตาลน่ะ
ออกมาแบบโซเซ่เลยเว้ย ผมอยู่
ไลฟ์สดไอ้ต้องกำกวม ผมไม่ได้
ดูแลหน่อยดูแลหน่อย
ดูแลใครครับดูแลใครครับ ผมเฮ็ดแต่เมื่อละสามสิบอันครับ ทดสอบทดลอง อันละสี่สิบบาท แต่ว่ามันบ่พอกันกินผม พอดีติดงานนำเลยบ่มีเวลาได้เฮ็ด แต่ว่าแซ่บ เป็นตาเป็นตาสแต็กแน่นอน บ่ได้เฮ็ดแบบว่าเอาเปรียบลูกค้า บ่ได้ห่อใบตองมาเป็นสวน ใส่ถุงให้เบิ่งโลด อยากสแต็กก็มาสแต็กไม่อยากสแต็กแล้วก็แล้วไอ้
เออเราเราเราคือปิด
ไอ้พวกโลกสวยทั้งหลายบ่ต้องมาหาผมก็ได้ อืม แต่มีความสามารถกับสแต็กพากันเฮ็ดกินเอง จะไปจมให้ผู้นั้นผู้นี้ ว่าลงการลงทุนมันมันซ้ำใด ว่าได้ลงทุนหน่อยๆนี่ลงทุนพันหนึ่ง ขายได้ห้าร้อยก็ยังบุญแล้ว บ่ว่ามันจะใส่ใบตองมาเหลือทอนี่ก้อยข้างใน บ้านพ่อบ้านแม่งปลูก ใบตองกล้วยบ่ขึ้นมาละโพดพ่อโพดเนี่ย ผมไม่เคยเอาเปรียบผู้ใดนะครับ
เอาเอาจัดอีกจัดอีกเต็มอีกเอาจัดเต็มเต็มอีก
อืม อืม ไม่เคยเอาเปรียบผู้ใดเลยอยู่แล้ว ถ้าว่าพอใจมาหาผมได้ ที่พาสแต็ก สูตรอุบลครับ ข้าวเหนียวจากอุบลครับ หน้าแม่ หน้าแม่อีหลีตอนนี้บ่เป็นหน้าเจ้าของแล้ว
ได้นะ
พอเอาเงินแม่มาใส่เบิดแล้ว <laughs> ยังบ่ทันเอาเงินไปให้แม่อยู่ ยืมมาสามล้านแล้ว ยังบ่ทันได้ขึ้นพอบาทอยู่
ที่จะรักษาด้านหน่อย
เออ
นาน้อยนา
ป้านี่ก็ยังเอิ้นมาเป็นลูกอยู่แม่ก็สุดยอดอีหลีโอ้
ไปตัว ไป
ผมไม่มีใบตองนะครับใส่ถุง รัดถุงอย่างเดียว
พูดจาให้เพราะเพราะมากสิครับผมไม่มีครับ
อืม ไม่มีเราเป็นแบบว่า
ผมผมไม่มี
คอนเซปต์คันที่ไง
ไอ้เหี้ยไอ้
อืม
เอาผมออกครับ
<laughs>
เคยไม่กินแล้ว
อืม
เราแก่
ตอนนี้ยอดกดไลค์เท่าไหร่นะ อัดไปประมาณสิบห้าคนผมต้องรอประมาณกี่ปีนี่ <laughs> เริ่มหอมนะครับกินได้เลยครับนี่ ถ้าพูดได้สายจวดกินได้เลยครับ สูตรผมเนี่ย สแต็กเลยเลย
มักจะ
ถ่ายการทำหน่อยนี่หมักเออนั่นแหละเป็นยังไงหม่ำหม่ำหรือเปล่า
ไปไป
เราจะแอบมัดเราไม่ให้เห็นการมัดของเรา
พูดนะทำอะไร นะเงินช่วยอย่าอย่าไปโปรโมทเด้อพอดีเด้อ
เลิกนู่น
อย่าอย่าไป
เอาไม่เอาแก้วมาล่ะยกขวดเลยเนาะ
เอาว่าให้เบิ่ง
ไอ้เต้ยมึงละเมิดลิขสิทธิ์แล้วมึงอ่ะ
อืม
โดนด่าโดนด่าแล้ว นี่เงินนี่ห้ามไปไปโปรโมทโปรโมชั่น
เอ้โอ้มีลูกค้าไว้ร้าน
สี่สิบบาท กินได้ทุกโรค
เอาปล่อยไหนไปกินไหม
ไม่ตันแล้ว